พ่อต้องบอกว่าเริ่มวาดเลยนะพ่อ
เออ เอาเลยเริ่มเลย วันนี้เราจะมาวาดพญานาค
วันนี้เราจะมาวาดพญานาค
โดยฝีมือของนายซีโน่หรือเด็กชายกลวัฒน์นะครับ ดู อย่าก้มดิ ดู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 ด้วย อ่ะก้มเยอะมองไม่เห็นนะเว้ย
อย่างนี้
เออเอออย่างนี้อะไรเห็นอยู่ อันนี้คือรูปอะไร
พญานาค
อันนี้คือคืออะไร
ปาก
อันนี้คือปาก อย่าก้ม พ่อบอกว่าอย่าก้มดิ เออ นะก้มเยอะก็มองไม่เห็นอีกแหละ ไม่ได้ ไม่ได้อาบดีหรอกเงี้ย ไม่อาบดีได้ไงหรอก เออ เอาอย่างนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้ อันนี้คือรูปอะไร
พญานาคอนันตนาคราช
ไม่คือ
รูป
คือฟันหรือคืออะไร
อันนี้คือฟัน อันนี้คือปากอะปาก
อืม อ่ะ วาดไป
นี้
อันนี้คือ
ไอ้นี่คือครีบ อันนี้คือหู
คีบพญานาคเหรอ
หูหูพญานาค
ฮะ
หูพญานาค
พญานาคมีหูด้วยใช่ไหม
ใช่ หูจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วก็
ก้มเยอะ อย่าก้มเยอะมองไม่เห็นนะเนี่ย
แล้วก็วาดลายตรงนี้ขึ้นมาหน่อย
ลายอะไร
ก็ลายตกแต่งไง
หืม
ก็ที่พญานาคที่อยู่บนหัว
มาดูนะ จะว่าเป็นพญานาคจริงว่า จะเป็นพญานาคหรือจะเป็นงู หรือว่าจะเป็นอะไร
มังกรเหรอ
<laughs> หรือจะเป็นมังกร หรืออาจจะไม่เป็นอะไร อาจจะเป็นกิ้งกือหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ใกล้ยัง เห็นดูดิ
หงอนใกล้จะเสร็จแล้ว
อันนี้คืออะไร
หงอนพญานาค ต้องเป็นลายไทยเยอะๆหน่อย
อ๋อ ต้องมีลายไทยเยอะด้วย พญานาคต้องมีลายไทยเหรอ
อืมพญานาคเป็นลายไทย
ลายฝรั่งไม่ได้เหรอ
ไม่มี ฝรั่งไม่มีลายไทย
<laughs> อ้าว ฝรั่งไม่มีลายเหรอ
อืม
ทำไมพ่อยังเห็นเต็มอยู่ ลายฝรั่งเต็มอยู่
อย่างนี้
อุ้ย เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวก่อนนี้หยุดก่อนดิเนี่ยให้ดูก่อน อืม อันนี้คือเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวาดต่อดิเดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้คือ หัวพญานาคก็บอกใช่ไหม
หัวพญานาค
อันนี้อันนี้อันนี้ที่เป็นอันนี้ออกมานี่คืออะไรเนี่ยนี่คืออะไร
อันนี้คือจะเป็นหัวพญานาค
นี่คืออะไร ไม่นี่คืออะไร
อันนี้คือ ลิ้นพญานาคลิ้นพญานาค
ลิ้นเหรอ อ๋อนี่คือลิ้นพญานาค อ่าต่อไปต่อไป ใกล้ยัง อืมอ่ะ เอามาต่อไปเรื่อย
อันนี้คือ
เอาดูไปเรื่อย
หนึ่งเสียนนะ
หืม
จะมีหัวเดียวหนึ่งเสียนมีหัวเดียว
หัวเดียวด้วย อืม
ลายไทยไม่ต้องเยอะมาก
ทำไมลายไทยเยอะมากไม่ได้
ลายไทยเยอะๆแหละ
ใกล้ยังเนี่ย
ประมาณนี้
ใกล้
ใกล้
หัวก็หัวใกล้จะเสร็จยัง
ใกล้แล้ว แค่ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว
อืม
ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะถึงส่วนลำตัว นี่เสร็จแล้วหัว
ก้มเหลือเกิน ใส่ใจทุกรายละเอียด
<laughs> ต้องเอารายละเอียดให้ครบ
<laughs>
นี่อย่างนี้เสร็จแล้วนะ
อืม
แล้วก็
อันนี้ อันนี้อยู่นะอยู่ชั้นอนุบาลอะไรเนี่ยนักเขียนเนี่ย
ดู ดูอนุบาลสองทับสี่
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียน สามเสนนอก
หืม
สามเสนนอก
สามเสนนอก
นี่
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ตัว
เฮ้ย ไม่เป็นตัวอย่างนั้นเนี่ย จะเป็นพญานาคหรือเปล่าวะเนี่ย
ของพญานาคก็อ้วนมากไงเป็นลูกพญานาคอันก็กลับด้านอันใหม่ก็ได้แผ่นใหม่
<laughs> อ้าวเอาไม่อะไรก็วาดให้มันเสร็จไปดิ
แล้ว ค่อยวาดใหม่ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้แล้ว
วาดได้
เอาวาดต่อไปให้มันเสร็จเร็วๆเอาเท่าเอาเท่าที่มีแหละเนี่ย
เดี๋ยวลบก่อน เอายางลบมาลบด้วย
นักเขียนอะไรมีการลบด้วยวะ
ลบด้วย
โอ้โหตอนนี้นักเขียนเริ่มจะลบนะครับ <laughs> งานเข้าเลย
เดี๋ยว
สุดแล้วจะวาดพญานาคหรือจะวาดกิ้งกือวะเนี่ย
วาดพญานาค เดี๋ยวจะวาดพญานาคอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตาย
ต้องให้เท่ากันนะ
อะไรเท่ากันนะ
อย่างนี้แล้วก็เอาเส้นนี้อย่างนี้
ฮะ
นี่อย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ยลำตัว
อะไร
อันนี้คือส่วนลำตัว
อ๋อไหนดูดิ ให้ดูก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ ทำใหม่ละนี่
ไหนเอาดูเป็นลำตัวดูยังไงวะ อันนี้คือส่วนอันนี้ส่วนหัว
ลำตัว
อันนี้ในลำตัว
นี่คือลำตัวที่มันมี
หัวหัวทำไมหัวพญานาคเล็กวะทำไมตัวใหญ่วะ
อ้าว
<laughs>
อ้าว
มันใช่เหรอเนี่ย
ใช่
<laughs> มันใช่พญานาคเหรอวาดไปเรื่อยดิเอาจะเป็นหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ
แล้วก็
ให้โอกาสให้โอกาสลบถ้ามันไม่สวยก็ลบออกได้ก่อนอ่ะ ให้มันเป็นพญานาคแล้วเว้ย อัดคลิปนี้อัดคลิปถ่ายพญานาคนะ ไม่ใช่ <laughs>
วาดตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวอับอายขายหน้ากันไหมเนี่ย
ตรงนี้เส้นหนึ่ง
ไหนดูดิ หืม
แล้วก็นี่
อะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือเข็มขัดของพญานาค
เอาเข็มขัดมีด้วยเหรอพญานาคมีเข็มขัดด้วยเหรอ
มี ใช่
ไปซื้อที่ไหน
ไม่ได้ซื้อมันมีติดตัวไว้อยู่แล้ว
เอาละ พญานาคนึกว่ามีเข็มขัดนึกว่าไปหาซื้อตลาด
อันนี้ ทำ
อะไร
อันนี้ก็คือตรงลูกแก้วพญานาค
ฮะ
อันนี้คือ ตรงที่มันเป็นลูกแก้วพญานาคมันมันจะเป็นอย่างนี้
ไหนวะ พญานาคมีลูกแก้วด้วยเหรอ
ใช่
โอ้จะเป็นพญานาคบอกว่าดูดิดูดูดูถ่ายดูเป็นพญานาคดูดิ อ่าดูไปเลย แต่รู้สึกว่าพญานาค จะหัวเล็กแต่ตัว <laughs> จะตัวแต่ใหญ่นะ <laughs> ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยพญานาคเนี่ย
ตัวตั้ง ตัวผู้
ผู้เหรอ
มีหางเดี๋ยวก็จะวาดหาง
แต่ว่าเสร็จนี้ขอหวยได้ป่ะ
ใช่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือส่วนหาง
ฮะ
ส่วนหางไง
ส่วนหาง
ส่วนหางต้องมีสองก้อนหน่อย
อืม
ใหญ่ๆหน่อยตรงนี้
อืมนักวาดจริงจังมากเลย ใกล้จะเสร็จยังเนี่ย
ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย อย่างนี้
อะไรวะนี่คืออะไรเดี๋ยวก่อนดูก่อน
หางชี้ขึ้นมา
อยู่ดีๆมันจะเป็นใกล้จะเป็นพญานาคไง
พอก็ว่าโค้งนี้เป็นน้ำนะ
ฮะ
ตรงนี้เป็นน้ำ
ไหนวะน้ำ
ก็อย่างนี้ไงน้ำเนี่ย
เอามือออกได้ให้เห็นเป็นน้ำแบบมือข้างนี้เออ
นี่ตรงนี้น้ำ
ไหนพอดูกันถ่ายเต็มๆนี่มันเป็นยังไงรูปน้ำ อืม อ่าถ่ายไป
อย่างเงี้ยลายน้ำนี่น้ำ
หืม
น้ำกระเด็นไง
ในน้ำกระเด็น นี่เหรอ
เอ๊ะน้ำ
เอาเลยใส่รายละเอียดเข้าไปดิ จะได้รู้หรือยังว่าเป็นพญานาคหรือจะเป็นอย่างอะไร
ไหน
วันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน
คล้ายๆ นี้จะเซฟดูนะ
ถ้าวาดสวยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวดิ หมุนไปหมุนมาเพราะว่า จะเวียนหัวเพราะหมุนนี่แหละ
นี้
นี่คืออะไร
ส่วนหาง
หืม
ส่วนหาง
ไหนพ่อดูนี้เป็นยังไงว่าส่วนหาง
นี่
ไหนดูก่อนในในหัวในหาง
อันนี้คือหัว หาง อันนี้ก็คือหางหางหาง
ไหนดูก่อน
ยาวขึ้นไป
โอ้ยังไงเนาะทีนี้ พญานาคอนุบาลสองทับสี่
เอออย่างนี้
<laughs> อาวาดไปวาดไปอ่ะ
แล้วก็วาดตาพญานาคอะ
ฮะ
วาดตาอะ ตรงทุกมุมจะมีแบบหน้าตาพญานาคเลย อย่างนี้ ขึ้นมาเป็นส่วนหางก็ต้องมีตาแต่เป็นลายตาที่แบบดำๆไง
ไหน
อย่างนี้
นี่คืออะไรตาตาพญานาคหรืออะไร
อันนี้ส่วนหางจะมีพวกตาและพวกฟันต่อมันด้วย
หึ พญานาคมีตาที่หางด้วยเหรอวะ
เออมีตาที่หางแล้วก็ฟันที่หางด้วย
พ่อก็เพิ่งเคยรู้เนี่ยไม่เคยเห็นอยู่ที
แต่แต่ไอ
พญานาคมีตาด้วยมีตาที่หางด้วย
แต่แต่มันจะกัดกัดคนไม่ได้มันแค่เป็นรูป รูปรูปที่มันมันเกิดอันนี้มันคือเกิดมาพร้อมพญานาคแต่มันจะงับอะไรไม่ได้
หืม
อันนี้มันแค่เป็นลายเฉยๆ
อืมเป็นลายเฉย
มันเป็นลายที่พญานาค
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวจริงใช่ไหม
อืม เป็นลายที่เขาสร้างขึ้นมา
อืม
เป็นลาย แล้วก็พญานาคก็จะมีไอ้แหลมแหลมอยู่ตรงปลายตรงนี้อยู่แล้วไง
ไหน
มีแหลมแหลมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วจะมีอยู่แล้วไง
อะไรคือลำแหลม
ไอ้ก็ไอ้ตรงปากตรงนี้มีอยู่แล้วแต่ตาเขาวาดขึ้นมาเอง
อืม
เออ ต้อง อย่างนี้
นะว่าไป
นี้ แล้วก็อย่างนี้
คืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือครีบไงครีบพญานาค
คนดูเขาดูไม่ไหวอย่างนี้ปวดหัวเลยหมุนไปหมุนมาเนี่ยเอาวาดไป อันนี้วาดมานานยังครับเนี่ย หัดวาดมานานยัง
นานแล้ว นานแล้ว
หัดวาดจากไหนเนี่ย
จากตัวเองแหละ
หืม
ไปดูคลิปเขามาก็อยากวาด
ชี้โมอยู่วะ คลิปที่ไหนดูคลิปที่ไหน
ไปดู ดูคลิปที่ YouTube
ของ YouTube ไม่ได้ไปเรียนเหรอ
อืมไม่ได้ไปเรียน แล้วก็อย่างนี้
ได้ยัง
ก็จะได้แล้ว จะมีลายเต็มตัว
หืม
แล้วก็นี่เก็บ
มีลายด้วยพญานาคไปสักลายที่ไหนมา
ไม่สักลาย มันมีลายติดตัวมา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ลายจะเป็นรายละเอียด
ไหนดูดิดูดิเป็นรูปเป็นร่างอย่างพญานาคดูดิ เฮ้ยเฮ้ยนี่อันนี้คือส่วนหัวใช่ไหม
หางกำลังโค้ง อันนี้คือหัวกำลัง อันนี้คือหัวีเข้าใกล้ตัวไง
อันน้ อ๋อเออเออเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างอยู่อ่าวาดไปเรื่อยดิอ่า
แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้คล้ายๆกับส่วนหัวแหละ
อันนี้คือวาดสดๆเลยนะครับ สดจากทะเลเลยนะ <laughs> พญานาคอยู่ที่ไหนนะเนาะ
อันนี้
แม่น้ำโขงเหรอที่ไหน
อยู่ แม่น้ำโขง เหมือนที่พ่อพูดเมื่อกี้แหละ พูดถูกแล้วพ่อ
ฮะ
แม่น้ำโขง
เหรอ
เหมือนที่พ่อพูดเมื่อกี้ แม่น้ำโขง
พญานาคพ่นไฟได้ป่ะ
พ่นได้ พ่นน้ำ
เหมือนก็อดซิลล่า
พ่นน้ำ มันพ่นน้ำให้น้ำกับคนไง
เหรอ
แล้วก็จะขึ้นมาด้วยมันพ่นไฟไม่ได้
เอาพ่นไฟไม่ได้เหรอ เหรอ
แล้วก็จะวาดไอ้พวกนี้ขึ้นมาด้วย ไอ้วาดคนขึ้นมาด้วยนะ
อืมอืมวาดไป
ไอ้วาดคนวาด วาดคนวาดนี้ก็ได้แหละ แต่อย่าให้มันออกไปทางเป็ดๆ
หืม
แต่อย่าให้มันออกไปทางเป็ดอ่ะ
เอาเลยใกล้เสร็จยังเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลย อืมอย่างนั้นก็ได้แหละ คนวาด
หืม
อย่างเงี้ยแหละ เนี่ยอะไร
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือลูกคนวาด คล้ายๆกับตองวินแต่แค่นั้นแหละ คนวาดก็ นี่
เสร็จยังพญานาคจะได้จะได้ดู ถ้าเสร็จแล้วจะได้ถ่ายดู จะได้ลง จะได้ให้คนดูว่าเป็นพญานาคหรือจะเป็น อย่างอื่น <laughs> วาดโชว์เหลือเกินนะ เอา
อ่า มาอันนี้คือตอนเด็กของพญานาค
เอาไปวาดอะไรตอนเด็กกับพ่อว่าให้วาดตัวเมื่อกี้ตัวเดียวก็พอแล้ว
เออสองตัว
พอแล้ว
แค่นี้ไง
วิดีโอจะหมดแล้วเนี่ย ความจำจะหมดแล้วเลย
เหรอ
วาดไอ้
เก็บแล้วนะ
ให้เป็นพญานาคจะได้เสร็จเสร็จ จะได้ถ่ายเต็มว่าเป็นรูปพญานาค เสร็จหรือยัง
วันหลังก็จะวาดรูปอีกให้อีกนะ วาดรูปพญานาคอีก แต่ ครั้งนั้นจะเป็นพญานาคสองหัว นะป่ะ
อืม
สองหัว
อันนี้คืออะไร เกล็ดพญานาคหรืออะไรวะ
เกล็ด เกล็ด เกล็ดงูอ่ะ เอาไปเกล็ดง่าย
อ่ะ สรุปแล้วเป็นงูหรือเป็นพญานาควะเนี่ย
เป็นพญานาค พญานาคก็ต้องมีเกล็ด เขาเรียกกันว่าเกล็ดงูค่ะ
อ่าว่าไป เร็ว
เดี๋ยวส่วนตัวคือยาวมาก แล้วคือต้องวาด
โอ้
ทำ
งงละ
แล้วก็เกล็ดต้อง
อืม คนถ่ายไม่รู้จะถ่ายไงละ งง
เกล็ดต้องใหญ่ๆด้วย เกล็ดมีหลายประเทศ
อืม
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาวาดเกล็ดพญานาค
อืม เอาให้เสร็จหรือยังเนี่ย ตัวนี้ใกล้จะเสร็จยัง
ถ้ามีลายแบบเหมือนคล้ายๆเนี่ย คล้ายๆลาย
ยังไง
ไทยขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เงี้ยแหละ นี่ อันนี้คือเครื่องต่อกับพญานาค กลพญานาคนะ
เป็นพญานาคหรือเปล่า เอาแล้วเร็ว
เกล็ดต้องยาวๆเป็นพิเศษนะ
คนดูเป็นหมื่นเลย คนรอดูเนี่ย คนติดตามเป็นล้าน
ยังไม่เลย ยังไม่
<laughs>
วันหลังจะวาดอะไรดิ
อืม
งูกันวันหลังวาดงูไทย
เออโอเค
งูลายไทย
เอามังกรก่อนวันนี้ เอ้ย เอาพญานาคก่อน
พญานาค ถ้าอยากรู้ว่าให้มันเป็นพญานาคต้องมองที่หัวมัน แล้วมองที่ตัวมัน
อ้าว อ่าก็เลยเร็วๆดิ จะได้ดูสักทีว่าเป็นพญานาคหรือยัง
นี้ลาย
อืม
เส้นต้องยาวนิดนึง วันหนึ่งจะวาดก่อนลายไทย
อืม
อันนี้จะใกล้จะวาดเสร็จแล้ว
พอยังวะ เพราะว่าพอแต่ก่อนเอาไม่เป็นรูปยังเป็นรูปพญานาคยังจะได้ถ่ายเต็มเต็ม แล้วจะได้ลง สักที
อย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เลย
ทำไมทำงั้นวะ คือรูปอะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือเกล็ดพญานาคที่ออกแบบใหม่ เกล็ดพญานาคที่มันเป็นแบบขนไงขนตรงกัน
โอ้มีงั้นด้วยเหรอ
อันนี้ก็เป็นลายไทยของตรงนี้ไงลายไทยอ่ะมันจะยาวนิดหนึ่ง
อืมเอาไปวะไป
จะได้กลายเป็นรูปเป็นร่างแล้ว มันจะยาวไปถึงส่วนนี้เลยแต่ไม่ค่อยยาวมาก
เอาให้ถึงสุดตรงลายนั้นก็พอเลยเลยอ่ะทำไป
แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ก็จะเสร็จแล้ว
เสร็จสักทีจะได้รู้สักทีว่าเป็นเป็นพญานาคหรือเปล่า
อย่างนี้ ตั้งเวลาไว้ห้านาทีพอแล้ว
อืม
อย่างนี้ นี้
อืม
แล้วก็อันนี้คือตรงหางสุดท้ายแล้วนะ
หางหางพญานาคเหรอ
หางพญานาค อันสุดท้ายของส่วนหาง
วันนี้เอาเอาแค่วาดเป็นรูปก่อนวันหลังค่อยมาระบาย
วันหลังค่อยมาระบายแล้วก็ แล้วก็วันหลังก็จะ วาด
ให้ดูว่าเป็นพญานาคหรือเปล่าดูซะก่อนเสร็จยัง
แล้ววันหลังก็จะวาดเป็นหัวพญานาคหนึ่งหัวแล้วก็งูหนึ่งหัว พอนะพ่อ ก็ระบายสี
เสร็จหรือยัง
ก็จะเสร็จแล้วเนี่ยแค่วาดไอ้ลายตรงนี้ก่อน ตรงนี้ต้องเป็นลายไทยเท่านั้นปากอะ
ไงวะ
เสร็จแล้ว
เสร็จยังไหนเดี๋ยวดูดิ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เป็นรูปพญานาคหรือเปล่า
เออ ไม่รู้ว่าค่ะ
<laughs> อ่าดูดีนะครับนี่คือรูปพญานาคอะไรนะพญานาคชื่ออะไรนะ
พญานาคที่มันมีหนึ่งเสียนเหรอพญานาค อนันตนาคราช หนึ่งเสียน